ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะมา พูดถึงเรื่องวิธีหาหุ้นหลายเด้ง หลายเด้งเพื่อสร้างพอร์ตในระยะยาวนะครับ ก็ขอแนะนำหนังสือก่อนนะครับ อมองหาหุ้นเติบโตตัวต่อไปนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้าน B บี ทู เอส นายอิน ซี เอ็ด นะครับ หรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับว่า แนวคิดนะครับก็หุ้นสิบเด้งนะ ก็เป็นอะไรที่ผมสนใจเสมอนะครับ ก็กุญแจลงทุนนะสำหรับผมก็คือ อันดับแรกนะ ผมก็จะซื้อหุ้นที่กำไรในอนาคตโตนะ อะไรที่กำไรในอนาคตโตไม่โตเนี่ย เราต้องมองข้ามไปนะครับ หรือว่ากำไรสะดุดชั่วคราวก็ได้ แต่ว่าอนาคตก็ต้องโตนะครับ ต่อมานะครับ ก็ต้องคิดให้ดีนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ เพราะว่าบางที นะว่าถ้าเราซื้อเร็วเกินไปเนาะ โดยที่ไม่ได้ไต่ตอง เราก็อาจจะผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเวลาผมซื้อเนี่ย ผมตั้งใจจะซื้อให้เยอะนะครับ แต่ก็เยอะในในความหมายผมก็คือในขณะที่พอร์ตของแต่ละท่านนะครับ อ่ะ อันดับสามก็คือมองหาหุ้นที่ตลาดไม่คาดหวังการเติบโตนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าอ่ะถ้าตลาดเขายังไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเติบโตเนี่ย เราก็ จะเห็นโอกาสก่อนใครเนาะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเขาเรียกว่าตอนนี้เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับ อันดับที่สี่คือมองหาตัวเร่งที่จะทำให้มันโตเร็วนะครับ ตัวเร่งนะ ตัวเร่ง ก็ถ้ามีตัวเร่งเนี่ยแป๊บเดียวนะ มันก็จะขึ้นอย่างรวดเร็วนะ ต้องลองมองหานะครับ อันดับที่ห้าวางแผนไทม์ไลน์ในการลงทุนนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเออเราจะซื้อหุ้นตัวเนี้ย เมื่อไหร่ราคาอะไรนะครับ ราคาอะไรก็คือเราก็ต้องดูว่าราคามันถูก ถูกที่ เหมาะสมนะครับ ราคาเหมาะสมนะครับ เมื่อไหร่ก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยตอนเนี้ยซื้อซื้อแล้วถือไปก็ยังไม่ได้อะไรนะ อาจจะต้อง กำหนด timing ว่าเออเมื่อไหร่ที่ timing ที่เหมาะสมนะครับ ก็ลองไปศึกษาต่อนะครับ อันดับต่อมาคือตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานตลอดระยะเวลาที่เราถือครองนะ เพราะบางทีพื้นฐานมันเปลี่ยนโดยโดยเฉพาะยุคนี้ เขาเรียกมีการ disruption นะ มันก็อาจจะทำให้ อะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเราเราประมาทไม่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คืออดทนรอคอยนะครับ ความสำเร็จนะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยว โอเค นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้น อ่า ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเดินเรือนะครับ ที่ผมเคยทำได้ก็สิบเด้งนะ ตอนนั้นผมก็ซื้อประมาณ ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ไม่เป็นไร นะครับ ก็ซื้อซื้อที่ประมาณประมาณช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปก็ประมาณสิบบาทขึ้นไปหกสิบบาท ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้สิบเด้งนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า เป็นหุ้นที่ใกล้เคียงสิบเด้งแล้วกัน ถ้าผมซื้อที่หกบาทไปหกสิบเนี่ยมันก็สิบเด้งละ นะครับนี่เป็นหุ้นเดินเรือเป็นแนววัฏจักรนะครับวัฏจักรก็เป็นเด้งได้นะ อันดับสองก็คืออันนี้เป็นหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ผมก็ซื้อประมาณเติมตั้งแต่ประมาณสักสามบาทนะมันเคยขึ้นไปถึงสิบบาทนะ ก็ยังไม่ถึงสิบเด้งนะครับ แต่ก็ เรียกว่าหลายเด้งกันละกันเนาะตอนคือหุ้นที่ผมเอามาพูดเนี่ยผมไม่มีแล้วนะ เออ ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนสองตัวเนี้ยไม่มีละนะ คือถ้าใครซื้อตามในราคาแบบนี้ผมก็ไม่สามารถรับประกันอะไรได้ แล้วผมไม่ได้บอกชื่อหุ้นนะครับ อันนี้คือตัวที่สามตัวนี้ผมยังมีนะครับ ก็คือเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ ตู้นะครับ เกี่ยวกับตู้นะครับ แต่ว่าผมก็เรียกว่าขายออกไปบางส่วนแล้วล่ะเนาะก็คือเรียกว่าไม่มีทุนอยู่ในหุ้นละนะ ก็ซื้อแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเจอมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูลองลองพิจารณาจาก อ่าเขาเรียกว่าอะไร จากกุญแจลงทุนนี้ดูนะครับ ลองไปแกะรหัสกันดูนะครับ ซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ยผลตอบแทนก็อย่างที่เห็นเนี่ยเนาะนะครับ เราก็จะได้แบบค่อนข้างมหาศาลนะครับ ก็แต่ว่าก็มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะขายได้ราคาดีทุกครั้งนะครับ คือคือถ้าเราขายได้ราคาดีทุกครั้งเราก็เก่งนะ <laughs> เพราะว่าอย่างหุ้นเดินเรือเงี้ยผมก็เริ่มขายแต่ประมาณสามสิบกว่าบาทแล้วล่ะ นะไม่ได้ขายหกสิบบาทเลยขนาดนั้นเนาะแล้วก็ผมก็ต้องปั้นพอร์ตต่อไปนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้โอเคพอร์ตก็จะดีในระดับหนึ่งแต่ว่า เขาเรียกว่ารันเวย์เรายังอีกไกลนะรันเวย์เรายังอีกไกลคือเราก็ยังต้องท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ก็ฝากหนังสือสองเล่มตามภาพนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเพจก็ มา ซื้ออีบุ๊ก ได้นะครับหก หนึ่งชุดหกเล่มหนึ่งชุดหกเล่มนะครับ ก็ให้เข้ากลุ่ม ประมาณว่ามองหาหุ้นนะครับเพียงแต่ว่าไม่ไม่ใช่กลุ่มใบ้หุ้น ถ้าใครหวังคาดหวังว่าจะได้หุ้นจะใบ้หุ้นก็ต้องไปที่อื่นนะครับ แล้วก็จะมีอัปเดตบทความกับ คลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ในกลุ่มนะครับ แล้วก็หนึ่งชุดหกเล่มนะครับ สนใจก็ inbox สอบถามนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จในการลงทุน สวัสดีครับ